ขอเชิญร่วมงาน รับพระราหูย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภ 18 ปีมีครั้งเดียว พบกับพิธียันยะแก้เคล็ดราหูค้นทรัพย์ พิธีเปิดชะตาพลิกชีวิต เปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี เปลี่ยนความไม่มี ให้มั่งมีทวีคูณ และพิธีกวนน้ำอมฤต ประกอบพิธีโดย อาจารย์สัมพันธ์กำมังภัย อาจารย์ปืนมนฮินดู และ อาจารย์ชาญโฮลี่ พิธีเริ่มตั้งแต่ 11 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ มูลนิธิธนาคารเพิ่มบุญบางแค พบกันในวันอาทิตย์ที่ 13 กันยายน 2563
สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการบ้านดวงนะครับ พบกับผมอาจารย์ฌาน HOLY นะครับ ก็วันนี้ผมมาจัดรายการนะครับในคลิปรายการโค้งสุดท้ายเลขนำโชคจากราศีนะครับ วันนี้ตรงกับวันพุธที่ 26 สิงหาคม 2563 นะครับ ตอนนี้ผมมาจัดเวลาประมาณทุ่มเศษๆเพิ่งไหว้นะครับพระราหู วันนี้ทุกวันพุธนะครับ ตอนประมาณ 6 โมงกว่าๆจนถึงทุ่มเศษๆแบบนี้จะมีพิธีสวดโซฮาเพื่อจะสรรเสริญเพื่อจะขอพรขอความสำเร็จกับองค์พระราหูขอโชคขอลาภนะครับ ก็เพิ่งเสร็จพิธีไปหมาดๆนะครับ ก็เลยเอาวันนี้นะครับวันที่ไหว้พระราหูเนี่ยมาจัดรายการโค้งสุดท้าย ก็เหลืออีกประมาณวันอีก 5 วันนะครับจะถึงวันที่ 1 กันยาวันที่ทุกท่านรอคอยนะครับ เท้าความนะครับ ความจากตอนที่แล้ว <laughs> คลิปที่แล้วนะครับ ก็ผมก็มาจัดในคลิปแรกหลังจากที่หายไปประมาณ3 งวดนะ3 งวดก็เกือบ 2 เดือนนะครับ ก็ตอนนี้ยอดวิวในคลิปนั้นทะลุ 50,000 วิวไปแล้วนะครับ ก็ 50,000 เศษๆไปแล้วนะวันนี้นะที่ผมดูตอนเช้า ก็ขอบพระคุณท่านผู้ชมมากเลย ที่คอมเมนต์กันมา 200-300 ท่านนะครับ ส่วนใหญ่ก็ให้กำลังใจแล้วก็คิดถึงกันนะครับ ก็หลายท่านว่า ลูกศิษย์ผมส่วนใหญ่นะครับ ที่ติดตามผมมา 2 ปี 3 ปี บางคนก็เกือบ 5 ปีเนี่ยหลายท่านก็ไม่ค่อยคอมเมนต์แต่ติดตามกัน หลายท่านก็บอกว่าไม่เคยคอมเมนต์เลยนะครับ แต่ที่ผ่านมาคิดถึงจริงๆก็เลยคอมเมนต์มานะครับ ก็จะเป็นคนที่แบบไม่เขาเรียกว่าชอบดูนะครับ แล้วก็ไม่ชอบที่จะเรื่องมาก ไม่ชอบเยอะ ไม่ชอบเขียน ไม่ชอบระบายอะไรนะครับ ก็น่ารักดีนะครับ แต่ถึงเวลาที่อยากได้กำลังใจท่านก็มา คอมเมนต์กันนะครับ บอกถึงกันว่าคิดถึงกัน ก็รู้สึกดีใจนะครับ คือ จัดรายการมาเอาจริงๆก็เกือบ5ปีนะที่ผมให้ตัวเลขมา ก็ดูทาง YouTube นี่ก็ เป็นเขาเรียกว่าไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับ การดู YouTube เนี่ยเราก็คือสามารถเปิดเข้ามาดูได้เลยนะครับ ก็ไอ้พวกค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตนั้นมันเป็นเรื่องปกติในการที่เราใช้เน็ต แต่หมายถึงว่าช่องมันไม่ใช่ช่องเป็นแบบเคเบิลช่องบอกรับสมาชิก YouTube พวกนี้เราจะดูฟรี แต่คนที่มาจัดรายการนะครับ ก็ต้องเสียเนี่ยอย่างผมเนี่ยมีฉากมีไฟ มีอุปกรณ์การถ่ายทำมีสถานที่ก็ต้องแบกภาระค่าใช้จ่ายนะครับ ก็ 2-3 ปีที่ผ่านมาผมมีรายได้จาก YouTube เนี่ย ท่านผู้ชมก็ทุกท่านทราบผมว่า 99% นะ เพราะว่าท่านก็จะทราบแล้วที่มีข่าวเยอะแยะเลยว่าเพลง 200 ล้านวิว ได้เงิน 5-6 ล้านบาทนะ การที่จัดรายการทาง YouTube ไม่ว่าจะเป็น เขาเรียกว่าร้องเพลงมิวสิกวิดีโอหรือจะเป็นก๊อปปี้เพลง หรือเขาเรียกว่า cover เพลงของคนอื่นเนี่ย โดยที่ เราเอาเพลงคนอื่นแล้วมาร้องในสไตล์เราแล้วมีคนดูเยอะๆเนี่ย เราก็จะได้รายได้จาก YouTube เขาก็จะให้ จากยอดวิวนะ 10,000 วิวได้กี่บาทอะไรอย่างเงี้ย 3-4 ปีก่อนผมก็ได้ รายได้จาก YouTube เนี่ยประมาณก่อนโควิดเนี่ยนะครับ ผมไม่ได้รายได้จาก YouTube แล้ว นะครับ ก่อนนั้นก็ปีแรกได้น้อยมากเลย เพิ่งจะมาได้เยอะเมื่อปีประมาณปี 62 นี่เอง ปีนี้ปี 63 นะ เพราะว่าคนเริ่มดูเยอะขึ้น ของตัวผมเองก็มีเคยดู ยอดวิวทะลุเป็นแสน เริ่มได้เยอะขึ้นก็ พอปี 63 โดนตัดการสร้างรายได้แล้ว เพราะว่าเขาตรวจเจอ นะครับ ก็ เขาตรวจเจอคือเขาใช้สุ่มเอา นะครับ มันก็จะมีคลิปแบบรายการผมเนี่ยเยอะมาก เป็นพันๆช่อง พันๆรายการ แต่ว่า เจ้าหน้าที่ของเขานะ YouTube ก็จะมี YouTube ที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ตอนนี้ในภาคพื้นเอเชียจะอยู่ที่สิงคโปร์ ของเราก็มี YouTube เขาเรียกว่า YouTube Thailand นะครับ ก็จะดูแลใน ทางประเทศไทยนะครับ ก็ เจ้าที่ก็สุ่มเจอนะครับ โดยมีการร้องเรียนนู่นนี่นั่นจนเขาก็ตรวจว่าเป็นอย่างนั้นจริงก็คือ การให้ตัวเลขเนี่ยมันก็ YouTube มีกฎมากมายนะครับ เยอะแยะนะครับ เพื่อป้องกันการที่จะกล่าวโจมตีกัน การจะจัดรายการที่เสื่อมเสียทางสังคม การใช้ความรุนแรงรวมถึงเรื่องของการพนันด้วย ตอนนี้พอเขาดูแล้วเนี่ยการให้ตัวเลขมันไม่ใช่รายการผมรายการเดียว ช่องผมก็มี การให้ตัวเลขหลากหลาย มันไปเกี่ยวกับหวยเกี่ยวกับอะไรเงี้ยนะครับ ก็โดนตัดรายได้ แต่นั้นที่ผมจะบอกนี่ว่าผมยังจัดได้อยู่ นะครับ ตราบใดที่ยังไม่โดน ปิดช่องนะ ผมก็จะให้ตัวเลขกลับมาให้ตัวเลขท่านผู้ชม เพียงแต่ว่า ผมจะต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้รายได้ทาง YouTube เดี๋ยวจะกลายว่าโอ้ผมมีจัดรายการคงจะได้รายได้จากตรงนี้เยอะเพราะมียอดวิว เห็นก็บอกร้องเพลง100 ล้านวิวได้เท่านั้นเท่านี้ แต่ว่าถึงแม้ที่ผ่านมารายได้ก็ไม่ได้เยอะ เพราะว่าการดูหมอดูเนี่ยไม่ได้เหมือนการฟังเพลง ฟังซ้ำฟังเพลงเพลงนี้เพราะอินก็บางคนฟังเป็นร้อยพันครั้งนะ ผมยังชอบเพลงบางเพลงเนี่ย ผมก็จะฟังเพลงนั้นนะมันฟังจนมันเบื่อบางทีผมว่าเป็นพันๆหมื่นๆครั้ง แต่หมอการดูดวงของหมอดูเนี่ยเราจะดูเป็นรายปักรายเดือน ฉะนั้นพอเดือนนี้เราดูเราฟังไปแล้วพอเดือนใหม่เราจะไม่กลับมาดูของปีที่แล้วหรอก เราจะไม่กลับมาฟังของปีที่แล้ว เราก็อยากฟังว่าเดือนกันยาเป็นยังไง เดือนตุลาเป็นยังไง ปี 2564 เป็นยังไงนะครับ ปีหน้าอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้มีคนดูในระดับหนึ่ง แต่มีคนดูเรื่อยๆนะครับ ที่ผ่านมาก็พอได้รายได้ รายได้ก็จะมาเป็นค่าน้ำค่าไฟ ค่าบุคลากรหรือค่าการทำงานต่างๆนะครับ ก็ตอนนี้ไม่มีรายได้แล้วก็จะบอกว่าแต่ นะครับ ก็ยังมีใจที่จะจัด นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ได้จาก YouTube แต่ว่ามันได้ความรู้สึกดีๆจากท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมรู้สึกบอกว่าอย่าหยุดจัดเลย หายไปก็คิดถึงกันนะครับ ก็รู้สึกดีนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ผมเองก็พยายามที่จะจัดรายการเพื่อจะเอาตัวเลขดีๆมาฝากท่านผู้ชม ผมขอเป็นหนึ่งในหลายๆรายการที่มีตัวเลขให้ท่านผู้ชมนำไปประกอบพิจารณานะครับ <coughs> โทษนะครับ เพราะว่าเพิ่งสวดมาเสียงอาจจะแห้งๆไปนิดนึง ก็ผมขอนะครับเป็นหนึ่งในหลายๆอาจารย์ทางช่อง YouTube ที่จะนำตัวเลขนะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้ประกอบการตัดสินใจในการเสี่ยงโชคนะครับ เพราะว่าหลายๆท่านหลายๆแนวทางหลายๆทฤษฎีหลายๆหลักการเนี่ยมันก็มีที่มาขอเป็นส่วนหนึ่งแล้วกัน เพราะว่า มันก็ได้ประโยชน์กับ ผู้บริโภคหรือท่านผู้ชมนั่นเองนะครับ ก็อีกเรื่องหนึ่ง เมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมได้เดินทางไปจังหวัดลำปางนะมีญาติเสีย ก็ได้ไปร่วมงานศพนะครับ ก็ ก่อนที่ตอนช่วงเผาศพก่อนจะกลับก็มี รู้สึกว่ามีคนมองอยู่นะ มองอยู่แล้วก็ ใกล้ๆกำลังจะขึ้นรถตู้กลับเขาก็เดินมาทักใช่อาจารย์ชาญไหม ก็ติดตามทางช่อง YouTube อยู่แล้วก็รู้สึกดีใจนะครับไม่ได้เป็นญาติไม่ได้เป็นอะไรนะแต่ว่าเขารู้จักกับคนที่เสียแต่ผมไม่รู้จักเขาหรอกแต่เขารู้จักผมเพราะว่าเขาจะดูช่อง YouTube อยู่นะครับ ก็เราก็มีความรู้สึกถ้าเราไปต่างจังหวัดแล้วมีคนรู้จักเนี่ยมันรู้สึกภูมิใจนะ เราก็ พอมีคนที่ติดตามงานของเราอยู่เหมือนกันฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นความตั้งใจที่เราจะต้องพยายามทำการบ้าน พยายามที่จะคัดกรองตัวเลขด้วยความตั้งใจทุกงวดนะครับเพราะมีคนตามงานของเราอยู่เราก็อยากให้ตัวเลขเราปังๆตัวเลขเราเนี่ย เข้าเป้าแล้วก็เป็นที่ ให้โชคให้ลาภกับคนที่เขาติดตามงานของเราอยู่นะครับนี่คือเรื่องเล่านำมาฝากนะครับก็ วันนี้ก็เช่นกันนะครับเอาง่ายๆนะครับรวบรัดเลย ผมคัดตัวเลขมาให้เลย4ชุดนะครับ ผมคิดว่าตัวเลขชุดวันนี้ น่าจะเข้านะงวดวันที่1กันยาเพราะว่า ใกล้พระราหูย้ายแล้วผมจัดงานที่13กันยานะ พระราหูย้ายวันที่10งวดวันที่1กันยาเนี่ยคืองวดก่อนที่ท่านจะย้ายเนี่ยผมว่าท่านมี พลังแรงถีบแน่นอนนะครับเลข8ตั้งไว้เลย แต่ว่ายังมีเลขชุด5 7 8 9เป็นชุดหนังสือผมเนี่ยแล้วเลขสำคัญหมดเลยเป็นเลข5ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นเลขประธานฝ่ายสุภเคราะห์นะครับ เขาเรียกว่าเป็นดาวแห่งคุณธรรม เลข7ประธานแห่งฝ่ายบาปเคราะห์นะครับดาวเสาร์นะครับก็ ทายทุกทายโทษให้ทายเสาร์นะครับแล้วก็เลข8ดาวพระราหูเทพแห่งโชคลาภเลข9ดาวพระเกศ ก็มีตำนานเล่าว่าเป็นท่านได้นะครับแยกร่างนะครับออกมาในส่วนล่างที่ โดนพระนารายณ์กว้างจักตัดนะครับครึ่งท่อนท่อนล่างที่เป็นงูเนี่ยได้กำเนิดเกิดใหม่เป็นเทพบุตรองค์ใหม่ชื่อดาวพระเกศเลข9 5 7 8 9จับกันแล้วเน้นๆเอาไป4คู่ นะครับ5 7 5 8ครับ7 8 7 9นะครับ แถมอีกคู่หนึ่งที่บอก4คู่เพราะคู่5คู่ที่5เนี่ยหลายท่านอาจ จะเล่นไม่ได้แล้ว8 9เนี่ย นะครับชุด7 8 9คือ7 8 7 9 8 9นะครับแต่มี5มาเป็นตัว8 9ตอนนี้ทางเว็บนะครับมีลูกศิษย์แจ้งมาว่าในเว็บไซต์ ที่แทงออนไลน์เนี่ย8998อั้นแล้วแต่ตอนนี้เรายังไม่รู้นะว่าหวยใต้ดินหรือเจ้ามืออั้นอะไรแต่ในเว็บเนี่ยอั้นแล้ว8998ซึ่งมันเป็นสัญญาณว่าหวยใต้ดินก็ต้องเอาตามๆกันเนี่ยนะครับกลัวเหมือนกันอั้นเหมือนกันเลขไหนดังเลขไหนที่เขาอั้นก็อั้นแห่อั้นกันไป89น่าจะอั้นแน่นอน ฉะนั้นถ้าอั้นจริงๆเหลือ4ชุดนะชุดทีเด็ด57นะครับ5775 5885 7887แล้ว7997วงเล็บที่5879ผมชอบ2คู่นี้มากเลยนะครับคู่ทีเด็ดเหลือ4คู่ ล่างบนผมว่าเล่นเหมือนทั้งล่างทั้งบนนะทั้งเหนือทั้งใต้เลยเพราะมันแค่4คู่เองนะครับถามว่าชอบเลขอะไรมากที่สุด ชอบเท่ากันเลย8กับ5เนี่ย สวยพอๆกันเลยนะ เอาเป็นว่า8มาให้มาข้างบนให้5มาข้างล่างจะได้2เด้งหรือบนล่างแต่ถ้าอาจารย์ ถ้าให้อาจารย์เลือกตัวหนึ่งอาจารย์จะเลือกอะไรผมเลือก8เห็นชุดที่ผมใส่ไหมแล้ววันนี้วันที่26นะครับเป็นพุธที่26ผมจัดไหว้สุหาพระราหู เลขตามนะ4คู่นั่นคือเลขตัดแล้วแต่เลขตามต้องไม่ทิ้งนะครับเลขตาม1 2 นะครับเป็นเลขกำลังพระราหู26คือวันนี้ที่ผมจัดรายการวันที่ผมไหว้ก่อนที่วันที่1เนี่ยวันที่26วันพุธที่ไหว้ขอพรจากพระราหูเนี่ยเป็นวันพุธที่ใกล้วันที่1ที่สุด26นะครับคราวแล้วว่า29ออก92นะคราวนี้26กับ12ส่วนเลขอื่นผมว่าเป็นเลขรองแล้วนะ28 82 52 25อะไรอย่างเงี้ย ผมถือว่าเป็นเลขตามรองคุณชอบคุณก็ตามไปแต่มันอยู่ในผังที่ผมขึ้นไว้ให้หน้าจออยู่แล้วนะมาเร็วไปเร็วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวช่วงท้ายผมจะขออนุญาตไปหาพันนิดนึงมีคนถามเข้ามามากนั่นก็คือ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะ5คู่แต่ตอนนี้ผมว่าคู่ที่5จะโดนอั้นไปแล้ว นะครับอยู่ในชุด5 7 8 9หรือ7 8 9ที่หลายท่านตามมาตั้งหลายงวดนะครับ5 7 5 8 7 8 7 9วงเล็บวงกลมไว้2คู่เลยที่ผมชอบ58กับ79นะครับแล้วก็ ที่ผมวางไว้อยู่ที่เนี่ยนะครับมีคนสนใจเป็นจำนวนมากสั่งเข้ามาเยอะมากหลายท่าน ไม่ได้มาวันที่13เพราะอยู่ต่างจังหวัดผมแนะนำให้เช่าเหรียญพระราหูเป็นเหรียญประจำตัวเป็นดาวประจำตัวของคุณนะถ้าคุณเกิดวันอาทิตย์เนี่ยผมก็จะเป็นพระราหูที่จะมีรูปสีแดงนะครับบริเวณรอบกายพระราหูนะครับถ้าเป็นวันเสาร์ก็จะมีสีม่วง วันพุธกลางคืนก็สีดำนะครับพุธกลางวันก็สีเขียวสีเหลืองนะครับ ติดกระเป๋าสตางค์ไว้ นะครับ ปีนี้ถ้าไม่อยากให้ราหูค้นทรัพย์แต่อยากให้ราหูประทานทรัพย์ต้องมีเหรียญอันนี้นะ รุ่นแรกที่ผมทำครั้งแรก ปี61ผมสร้างองค์พระราหูนะครับองค์ที่จะจัดไปที่13เนี่ยให้ช่างปั้นขึ้นมา แบบปั้นสดๆเลย ปั้นใหม่ๆแบบว่าวันไหว้ยังมีกลิ่นสีปั้นอยู่เลยนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่2ที่ผมได้สร้างพระราหูเป็นเหรียญ อยากให้ทุกท่านมีติดกระเป๋าสตางค์ไว้หลายท่าน องค์เล็กเท่ากับนิ้วโป้งเองนะหรือเท่ากับเหรียญบาทเล็กนะ ท่านไปใส่กรอบทองไว้เดี๋ยวท่านมีโชคมีลาภท่านไปใส่กรอบทองเลยนะครับถ้ามีสร้อยก็ถือว่าถูกแล้วพร้อมซื้อสร้อยทองไปเลยสลึงหนึ่ง50 ตังค์ไม่ใช่ประเด็นนะ ใส่ที่คอมีคนเคยถามว่าอาจารย์ มีหมอดูมีอาจารย์ท่านนู้นท่านนี้บอกว่ามีพระราหูอยู่ในบ้านไม่ดีเพราะว่าราหูติดตัวจะดีเหรอ ผมมีราหูอยู่ในบ้านไม่รู้กี่องค์นะ2 ปีมานี้ผมเคยมีหนี้เกือบ20 ล้านนะครับแล้วก็ทุกวันนี้ผมมีสตูดิโอผมเปิดบริษัท WH88 ผมมีทีมงานจากที่ผมกะว่าผมจะไม่ตั้งบริษัทแล้วนะเพราะว่าเป็นหนี้เยอะแล้วก็คิดว่าไม่อยากบริหารคนละเหนื่อย แต่ว่าเนื่องจากว่ามีลูกค้าเยอะก็เลยต้องมีฝ่าย call center มีฝ่ายจัดส่งของเพราะว่าส่งของช้าส่งของขาดผมทำอยู่คนเดียวไม่ไหวไหนผมต้องอัดรายการอีกผมก็เลยต้องเปิดบริษัทขึ้นมาแล้วก็มีทีมงานเข้ามาช่วย ก็พูดง่ายๆคือตอนนั้นน่ะ บริษัทใหญ่แต่ว่ามันไม่มีงานไม่มีรายได้มันขาดทุน แต่ตอนนี้งานมันขยายตัวเยอะมากจนมันทำไม่ไหวมันก็เลยต้องมีทีมงานนะครับภายในเวลา2 ปี ตั้งแต่ที่ผมได้รู้จักกับพระราหูตั้งแต่รู้จักอย่างจริงจังหรือได้ผมร่วมสร้างท่านขึ้นมานะครับ เป็นการสร้างที่ผมตั้งใจสร้างด้วยแบบตั้งจิตสร้างขึ้นมาแล้วก็สำเร็จอันนี้ องค์ละ299 บาทนะ ผมบอกเลยว่า มันเป็นมูลค่าที่เยอะไหมถ้าคุณไม่เชื่อไม่ศรัทธาผมอยากท้าให้คุณพิสูจน์ในวงเงินประมาณ300 บาทเนี่ยนะครับกับการที่เราจะพลิกร้ายกลายเป็นดี นะครับ พลิกสิ่งที่ไม่ดีไม่ดีเนี่ยหรือพลิกชีวิตเราภายในพริบตาเนี่ย ผมเคยพูดให้ลูกศิษย์ในไลน์ฟังว่าพลิกจากยาจกเป็นเศรษฐี พลิกจากเศรษฐีกลายเป็นยาจกเพราะมันมีเรื่องเล่านะ เพราะว่ามันเกิดจากเมื่อ 3-4 ปีก่อนผมได้ดูดวงช่วงที่เรียนหมอดูใหม่ก็ไฟแรงก็ดูแต่ช่วงนี้ดูน้อยลงละส่วนมากก็จะให้เป็น ผูกดวงมากกว่าดูแล้วก็ต้องแก้ให้นะครับ ก็มีลูกศิษย์2ท่านไปคนละขั้วเลย ท่านหนึ่งก็ดูแล้วดวงกำลังขึ้นนะแล้วก็ มากับภรรยาภรรยานี้เป็นลูกศิษย์สามีมาด้วย นะครับก็ดูดวงเสร็จแล้วก็บอกลองให้ดูให้แฟนว่าตอนนี้แฟนกำลังดีจะทำธุรกิจอะไรดีผมดูแล้วผมเลยบอกว่าในดวงที่มีพระราหูที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย ตัวภรรยาเนี่ยมี ดวงพระราหูอยู่ในภพกรรมะนะครับแล้วก็ยังมีดาวจรในช่วงที่คุยกันใน1 ปีครึ่งจากที่กำลังจะถึงเนี่ยพระราหูโคจรเข้าภพลาภะนะครับก็แฟน ดวงดีแล้วก็เป็นอะไรที่ ดวงขึ้นมากกว่าสามี ซึ่งแฟนเขาไม่เชื่อนะเพราะตอนผู้หญิงวิ่งเป็นแม่บ้านอยู่บ้านกับตัวเขาเองเนี่ย กำลังจะขยายบริษัทนะครับผมก็เลยบอกว่าอยากให้ ลอง ไปทำดูคือ ให้จดทะเบียนบริษัทที่จะขยายเปิดใหม่เนี่ยให้ชื่อภรรยาเป็นหุ้นใหญ่ นะครับแล้วก็หุ้นใหญ่เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็น MD GM หรือกรรมการผู้จัดการก็ได้นะแต่ให้มีหุ้นไว้เพราะคุณเป็นสามีภรรยายังไงเงินมันก็ อยู่ในเขาเรียกว่าอยู่เงินมันก็ร่มในหนองทองมันไปไหนอยู่แล้วแต่ด้วยความที่เป็นผู้ชายผมก็เป็นอย่างนั้น <laughs> ต้องยอมรับเลยว่า ก็คิดว่า ตัวเขามีความสามารถมากกว่าภรรยาครับ ตัวเขาเนี่ยบริหารงานมาจนถึงขนาดนี้ได้นะ มันอยู่ที่ตัวเขา กรรมคือการกระทำนะครับเขาก็ไม่เชื่อจริงๆเนี่ยก็บอกว่าก็มันไม่มีอะไรเสียหายนะลองดูป้องกันไว้ก่อนนะครับก็ หลังจากนั้นประมาณ6 เดือนภรรยาเขากลับมาบอกว่าเป็นอย่างที่อาจารย์พูดจริงๆเลย ก็คือแฟนเขา ถูกหุ้นส่วนโกงนะครับ คือ เซ็นนู่นเซ็นนี่ไปให้เราก็สุดท้ายก็โดนแฮ็กเดินฮุบบริษัทไปนะครับก็กลายเป็นบุคคลที่ ตกลงมา เป็นว่าวที่มันติดลมบนแล้วมันอยู่ๆแล้วเชือกสายป่านมันขาดมันล่อนลงมาแบบหัวปักพื้นเลย ถามว่าจะแก้ยังไงเขาบอกว่าต้องเชิญเขามาคุยนะ ถ้าเขาไม่มีความเชื่อความศรัทธาผมก็คิดว่าแนะนำไปมันก็เท่านั้นนะทำโดยที่ไม่มีความศรัทธากับอีกคนหนึ่งที่มาดู ก็เป็นคนที่ กำลังเป็นโรคซึมเศร้า ที่บ้านญาติไม่มีใครเห็นคุณค่าญาติไม่มีใครเอานั่นแหละเหมือนหมาหัวเน่าไปไหนก็มีแต่คนหลีกหนีปิดประตูบ้านใส่กลัวจะมายืมเงินนะครับแล้วก็ อยู่มาวันหนึ่งนะครับก็เขาก็ ถามผมว่าจะเนี่ย มีคนรู้จักนะครับที่คุยทางไลน์ทางเน็ตเนี่ยนะ ชวนไปทำงานจะไปทำงานด้วยดีไหมทำงานเกี่ยวกับโรงแรม นะครับแล้วก็เกี่ยวกับสถานบันเทิงนะครับสมัยก่อนทางสิงคโปร์มาเลเนี่ยเขามีหลายสาขาก็คล้ายๆคาสิโน บริการครบวงจรจะเป็น entertainment อย่างเงี้ย ไปช่วยเขาจะให้ไปช่วยทำงานดีไหมหรือว่ามันจะปลอดภัยไหมผมก็ดูว่า จากดวงที่เขาให้มาเนี่ย มันเขาเรียกว่ามันเป็นกัลยาณมิตรต่อกัน มันพึ่งพากันมันเหมือนกับว่ามันเป็น อะไรที่มัน จะเอื้อผลประโยชน์ต่อกันแล้วดวงเขาก่อนหน้านี้ผมบอกแล้วว่าถ้าเขาจะดีขึ้นเนี่ยมันจะมีเพศตรงข้ามอุปถัมภ์ ก็บอกลองไปดูนะครับ ก็หลังจากนั้นประมาณ2เดือนเขาก็ไลน์มาว่าตอนนี้ เขาอยู่ที่สิงคโปร์แล้ว เพราะว่าผู้ชายคนนี้ แต่เขาไม่รู้นะตอนนั้นผู้ชายคนนี้ที่ชวนไปทำงานเนี่ย จริงๆเขาไม่ได้อยากให้ไปเป็นพนักงานก็อยากให้ไปเป็นแฟนเป็นภรรยาจะได้ดูแลกิจการเขาเขาจะได้ไว้ใจได้จะได้ไม่โกงเขาไม่อะไรครับผู้ชายนั้นก็ขอแต่งงานก็ตกลงแต่งงานกันอยู่ที่นั่น จากยาจกก็กลับมาเป็น เราเรียกว่าเป็นอาซอนะเป็นเศรษฐีนีนะครับเป็นคนที่มั่งมีไปเลยแล้วก็ช่วงนั้นพอผมจัดงานเขาจะโอนเงินก้อนใหญ่ๆมาช่วยเสมอนะครับก็ ว่ามีเจ้าภาพที่ จริงๆผมก็ดูดวงไปผมก็ไม่รู้หรอกนะครับผมก็ทายไปตามดาวแต่เมื่อมันทายแล้วมันเข้าไปช่องทางนั้นเนี่ย เราก็อาจจะได้ทิป นะครับก็จริงๆคนที่เราทำงานเราก็อยากให้คนที่เป็นลูกศิษย์เนี่ยเกิดแต่สิ่งดีๆเราก็ไม่ได้คิดเราเรียกอมิสินจ้างนะครับเพราะเรามีค่าครูอยู่แล้วนะครับจากเศรษฐีกลายเป็นยาจกนะ มีบริษัทใหญ่โตกำลังจะขยายบริษัทหลายบริษัทแต่ก็โดนโกง จากยาจกก็ได้กลับได้สามีโดยไม่ทันตั้งตัวซึ่งสามีก็เป็นเศรษฐีย่อมๆเลยนะเพราะว่า มีหลักหลายร้อยล้านนะธุรกิจเขานะครับก็กลับกลายมีเงินขึ้นมาฉะนั้น ผมไม่ได้เวอร์เกินไปสำหรับ299นะ ที่บอกท่านผู้ชมว่าผมศรัทธา ถ้าท่านศรัทธา ครับท่านก็เข้าไปด้วยความศรัทธาแต่ท่านไม่ศรัทธาเนี่ยผมคิดว่าทุกคนน่ะ ต้องเจอกับสิ่งที่ต้องประทับใจก่อน ผมก็เจอผมถึงศรัทธาผมหมดหนี้ผมมีเงินผม ดีขึ้นมาได้นะครับแล้วได้เป็นสะพานบุญได้ทำบุญ จนปัจจุบันนี้ได้ก็เพราะว่า ผมได้ มีความเชื่อในความศรัทธาตรงนี้นะครับก็ฝากไว้ ไม่แพงนะเรา ลงทุนไป ที่อื่น กับการกระทำอื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะครับฉะนั้น จริงๆเนี่ยจะ999หรือ 1,000 กว่าบาทผมก็ทำได้แต่ผมอยากให้ทุกท่านมีติดไหม ราคาไม่อยากให้สูงจนเกินไปไม่งั้น คนที่จะเช่าวันนี้ได้ก็อาจจะเป็นคนที่พอมีงานที่ดีทำ แต่คนที่ เขาเรียกว่า ได้แรงค่าแรงขั้นต่ำ300 400อ่ะก็คงจะเสียดายเก็บเงินไว้กินข้าวดีกว่านะครับก็ฝากไว้นะครับเหรียญอีกอันหนึ่งที่ในช่วงวาระที่พระราหูย้ายเนี่ยผมแนะนำกระจกพระราหูดูดซับเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับให้ไปติดที่หน้าบ้านเป็นแรง นะครับเป็นเขาเรียกเป็นสื่อเชื่อมกันนะครับเร่งสปีดให้ทุกอย่างมัน แรงขึ้นนะครับ ติดหน้าบ้านบานใหญ่นะครับเหมือน เสือคาบดาบนะครับกระจกแปดเหลี่ยมแหละแต่อันนี้ผมทำกระจกพระราหูขึ้นมาส่วนนี้ก็ติดในห้องน้ำห้องน้ำเป็นแหล่งการเงินนะครับถ้าอยากได้มากกว่านี้ก็เช่าเพิ่มไปแผ่นละ100 บาทนะครับจะติดในห้องครัวห้องนอนนะครับหรือถ้าจะติดที่เสาถ้าบ้านมีเสาก็ติดก็ดีนะเสาผมถือว่าเป็นเลข7 7 8คู่กันนะ รากฐานมั่นคงไม่พอยังได้คู่ลาภโชคก้อนใหญ่ด้วยนะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเพราะว่าจะมาแนะนำเหรียญพระราหูเรื่องหินเรื่องกระเป๋าเรื่องอะไรเนี่ย สนใจก็ติดต่อ call center นะครับแล้วก็วันที่13นะอย่าลืม งานเริ่ม 11 โมงนะครับจะมีชุดของไหว้จะมีเสื้อสีดำพระราหูกับสีฟ้าพบการเงินพบกระดุมพระสีฟ้าดาวศุกร์นะครับเลข6นะครับพระราหูนะครับเสื้อสีดำใส่นะครับ สลับในช่วงงาน พลิกร้ายกลายเป็นดีพลิกยาจกเป็นเศรษฐีนะครับมีเสื้อให้2ตัว นะครับมีของดำนะครับ8อย่างที่ใส่กล่องไว้สวยงามที่ผมโชว์หน้าจอนะก็ปกติก็ให้เช่า300 บาทเสื้อเนี่ย ก็ตกตัวละ100เองนะเสื้อที่สกรีนเป็นยันสวยงามเนี่ยเท่ากับว่าชุดเนี่ย500 บาทนะครับท่านจะมีของไหว้8อย่างมีเสื้อใส่ร่วมงานนะครับท่านที่มา500ท่านแรกเดี๋ยวผมจะมีเงินขวัญถุงพระราหูให้อีกนะครับเพื่อท่านจะเอาเงินเนี่ยไปเป็นเงินสิริมงคล วันที่13นะครับถ้าท่านมาร่วมงานได้มานะ500ท่านแรกผมอยากให้ท่านได้ของดีๆกลับไป นะครับตอนค่ำเช้ามามีพิธีไหว้มีพิธีต่อชะตาพลิกชีวิตพลิกจากร้ายกลายเป็นดีพลิกยาจกเป็นเศรษฐีเนี่ย แล้วสุดท้ายตอนเย็นเนี่ยเราจะมีกวนน้ำอมฤตซึ่งเคยจัดไปแล้วครั้งหนึ่งคนรอเป็นพันคนนะที่จะรับน้ำนี้กลับไปเพราะมันแสดงหมายถึงอายุวัฒนะความอุดมสมบูรณ์ก็กวนน้ำอมฤตประมาณต้องเขาเรียกว่าต้อง6 โมงนิดๆเป็นต้นไปเพราะว่า มันจะต้องเข้าเวลาพระราหูนะครับ6 โมงเป็นต้นไปกวนเสร็จแต่ทุ่มกว่า2 ทุ่มก็คงเสร็จนะกวนประมาณชั่วโมงนึงแล้วก็แจกกลับไปนะครับให้คนที่เรารักได้ดื่มกันนะครับ ก็เป็นน้ำนมนะครับซึ่งสะอาดถูกหลักอนามัยที่เราทำแล้วมาปีหนึ่งนะครับก็วันที่1 กันยาผมมั่นใจนะเลขผมจะให้โชคก่อนจัดงานนะพระราหูท่านคงจะประทานโชคให้ลูกศิษย์ลูกศิษย์ก็จะได้มีเงินมาร่วมงานมาร่วมทำบุญกันส่วนท่านที่มาไม่ได้ นะครับเช่าของมงคล500 บาทนี้กลับไป ทำวันที่3ทำร่วมกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะเช่าเหรียญไปด้วยเช่าชุดไปใส่เช่าของดำไปไหว้และเช่าเหรียญกลับไปบูชา299 บาทมีติดกระเป๋าเลยครับ299 อาจจะวันหนึ่งจะทำให้ท่านถูกรางวัลใหญ่หรืออาจจะให้ท่านมีเงินแสนเงินล้านได้ผมมั่นใจอย่างนั้นนะแต่ท่านมีโชคมีลาภก็ไลน์มาบอกผมด้วยหลายท่านไลน์หาผมทุกวันนะว่าหลังจากที่เช่าของมงคลไปแล้วดีขึ้นอย่างไรมีโชคมากน้อยแค่ไหนนะครับพบกับผมได้ใหม่ในวันที่1 กันยานะครับงวดวันที่1 กันยาออกแล้วผมจะมาอัปเดตตัวเลขให้ฟังว่า มีในไลน์ถูกถล่มทลายแค่ไหนผมมั่นใจนะ 3-4 งวดที่ผ่านมาจนถึงงวดวันที่6 กันยาเนี่ย เลข8แรงแน่นอนนะ ไม่กลัวหน้าแตกด้วยแล้วมั่นใจว่าเลข8จะให้โชคลาภกับ ลูกศิษย์ทุกท่านนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆมีรอยยิ้มกันทั่วหน้า นะครับและตามกันใหม่ในงวด16 กันยานะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมแล้วก็คอมเมนต์กันมาแล้วยังติดตามกันอย่างแน่นผมเองก็จะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ขอเชิญร่วมงาน รับพระราหูย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภ 18 ปีมีครั้งเดียว พบกับพิธียันยะแก้เคล็ดราหูค้นทรัพย์ พิธีเปิดชะตาพลิกชีวิต เปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี เปลี่ยนความไม่มี ให้มั่งมีทวีคูณ และพิธีกวนน้ำอมฤต ประกอบพิธีโดย อาจารย์สัมพันธ์กำมังภัย อาจารย์ปืนมนฮินดู และ อาจารย์ชาญโฮลี่ พิธีเริ่มตั้งแต่ 11 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ มูลนิธิธนาคารเพิ่มบุญบางแค พบกันในวันอาทิตย์ที่ 13 กันยายน 2563